แล้วตอนนี้ก็ประดับตกแต่ง
วันนี้เป็นงานสมโภชอุโบสถนะคะ ฉลองนะคะ
แสงสีเสียงได้สวยสวยสดงดงามมากเลย
ของวัดหนองจอกนะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะคะ
ต้องยกให้ทีมงานของขึ้นจบอธิษฐานก็อยากได้อะไรขอเลย เออทำบุญเราต้องขอครับขอในสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลนี่แหละจากขอบคุณมากๆเลยโอ้ยครับเนี่ย
ทำบุญตามกำลังศรัทธานะคะนี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ
เออ ท่าน <laughs> อดีตพัฒนาการนี่เออ
วิวัชจันตุสัพพะโร
ก็ขออนุโมทนานะครับผู้ที่ร่วม
โค
ถวายสังฆทาน
วินัสสตุมาเต
นะครับก็ขอได้เชิญนะครับเราสร้างบุญครับ
ภวัต
อันแท้จริงนะครับองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับทรงกล่าวไว้ว่าผลของสังฆว่ายังมีโอกาสนะครับเราสร้างบุญดีนะครับซึ่งความดีที่เราได้สร้างและก็สะสมจะติดตัวเราไป ให้เรานั้นเป็นคนดีนะครับการเกิดแก่เพื่อเป็นหนองจอกของเราก็คือการสมโภชอุโบสถหลังนี้นะครับอาจจะไม่ใช่หลังใหม่แต่เราก็มีการบูรณะและวันนี้เป็นการสมโภชนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้ผู้สาธารณชนทุกท่าน
ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเข้าไปในของวัดหนองจอกนะคะไปเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเข้าไปดูกัน
ท่านมั่น นะครับ
จะบอกว่าสำหรับปีนี้นะทุกคนคืออย่างการไหว้พระหรืออะไรเงี้ยเขาจะไม่มีการจุดธูปจุดเทียนนะคะเพราะว่าช่วงนี้คือมันมีปัญหาเรื่องของ พี เอ็ม อยู่นะคะ ก็คือรณรงค์เพื่อไม่ให้มีฝุ่นเยอะขึ้นนะ
ทานนะครับในอุโบสถด้านหน้างานนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับปิดทองนะครับบูชาพระรัตนตรัยปิดทองพระพุทธรูปนะครับหน้างานในหน้างานนะครับแล้วก็ออกมาด้านหลังนะครับเพื่อ
อุ้ยสวยมาก
ส่วนเขาจะไม่รอบ นะครับเรียกว่าเป็นที่เคารพนะครับของพี่น้องชาว แล้วก็เข้าไปกราบพระประธานในอุโบสถกันทุกทุกท่านนะครับแล้วนะครับก็เข้าไปกราบพระประธานในอุโบสถนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลหลังจากนั้นออกมาจากน้ำพระพุทธมนต์นะครับให้เป็นสิริมงคลยิ่งขึ้นไปนะครับวันนี้ทำบุญแล้วนะครับสร้างบุญในวัดหนองจอกของเราเนี่ยนะครับเราก็จะได้บุญได้
อย่างเดียวให้แบงค์อย่างเดียว นะ ก็เด็กก็คือเด็กนั่นแหละนะแต่อย่าไปบอกพ่อเด็กนะครับนะ
อ่าเขียนใบแล้วคะ
การเรียนเนาะ
ก็เขียนใบด้วยนะคะ
อ่าอ่าเดี๋ยวใบมีเขียนอะไรบ้าง
สาธุชนคนที่คุณนะครับหลวงพ่อ
ก็
ติ๊ก
ค้าขายกันตอนนี้ก็
มีเป็นชื่อของเรานะคะแล้วก็อุดขออุทิศให้กับใคร
ฝากพวกนะครับ
อ่า เขียนเลย
เดี๋ยวจะสับเปลี่ยนเสียงนะครับนะ
นี่ค่ะทำบุญแล้วเราก็ต้องนี่นะคะทำบุญ
การนี้ฟังไปหลายๆคลื่นอย่างน้อยก็สองคลื่นนะ
จอกนะคะของมูลนิธินะคะ อาสาหนองจอกนะคะศูนย์ราชพฤกษ์นะคะเวลาใครเป็นอะไรเนี่ยนะเขาก็จะไปช่วย
แต่เดี๋ยวจะเน้นทางอีสานบ้างนะครับพี่น้องฝากเยอะ ได้ไหมครับ
ช่วยคนนะคะเนี่ยค่ะเนี่ย
เราจะเป็นอะไรนะครับสาธุชนคนคุณนะ ตอนนี้ก็จะมอบการ